ผู้ชาย 3 แบบนะคะที่คุณไม่ควรให้ค่าเขานะคะ แบบแรกค่ะทุกคนนั่นก็คือผู้ชายที่เขาดูถูกและก็ไม่ให้เกียรติคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นนะคะ เรื่องของการศึกษาความสวยของคุณนะคะ ความสามารถของคุณนะคะ เขาอาจจะบอกคุณว่าคุณเนี่ยไร้ความสามารถ คุณเรียนไม่สูงเท่าเขานะคะ หรือว่าคุณอ้วนคุณอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเขาพูดแบบนี้กับคุณบ่อยๆ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่รักตัวเองและก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ อย่าไปให้ค่าคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะทุกคนถ้าเราอยู่กับคนแบบนี้นะคะ เราอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แล้วก็การที่เขาไม่ให้เกียรติคุณค่ะ มันก็จะสื่อมาถึงเรื่องของการนอกใจนะคะ การนอกใจการไปมีคนอื่นนะคะ การที่พูดนะคะ ให้เราต่อหน้าคนอื่นนะคะ ดูถูกเราสารพัดนะคะ อันนี้ก็ไม่โอเคนะคะ ถ้าคุณอยู่กับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาสามารถทำให้คุณเกลียดตัวเอง รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกไม่มีความสุขกับตัวเองนะคะ บอกเลยว่ารีบๆออกมาค่ะ ทุกคนอย่าไปให้ค่านะคะ คนแบบนี้นะคะ ข้อต่อมาเลยค่ะ นั่นก็คือผู้ชายที่เห็นแก่ตัวค่ะ ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการออกความคิดเห็นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขแน่นอนค่ะ อย่างเช่นนะคะ เวลาที่เราอยู่กับเขานะคะ เราจะไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย เขาจะเป็นคนที่ออกความคิดเห็นนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็น เขาจะไม่รับฟังความคิดเห็นของเราเลยนะคะ เขาจะเห็นแก่ตัว เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ไม่เคยยอมรับฟังความคิดเห็นของคุณเลยนะคะ แล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันค่ะ เขาก็จะเอาเรื่องของเขามาเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องของคุณคือไม่ได้สนใจไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ เขาจะเอาแต่ตัวของเขา กินอิ่มก็กินอิ่มแค่ตัวเขา ไปเที่ยวก็ต้องเขาต้องมีความสุขนะคะ เราเนี่ยจะเป็นยังไงจะเหนื่อยจะยังไงก็ช่างไม่สนใจนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ มาเล่าให้เขาฟังเนี่ย เขาก็จะไม่ฟัง เขาก็จะไม่ยอม ช่วยเหลือเรา เขาจะไม่ยอมสนับสนุนหรือว่าให้คำแนะนำอะไรเลย เพราะเขานะคะไม่เห็นเรื่องของคุณมันสำคัญอะไรนั่นเองนะคะ เพราะนั้นนะคะอยู่กับคนที่เห็นแก่ตัวบอกเลยค่ะทุกคนว่าไม่มีความสุขแน่นอน ต่อมาเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือผู้ชายนะคะที่ไม่จริงใจนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นอนาคต อยู่ด้วยกันนะคะ คบกันนะคะ ก็ไม่เคยวางแผนอนาคตเลยว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่นะคะ จะอยู่ยังไง 1 ปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเมืองนอกนะคะ จะใช้ชีวิตกันยังไง มองไม่เห็นอนาคตนะคะ ไม่มีความจริงใจกับเรา ไม่มีความชัดเจนกับเรานะคะ เพื่อนของเขา ญาติของเขานะคะ เราก็ไม่เคยรู้จักเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ถามถึงเรื่องอนาคตนะคะ ชวนคุยเรื่องอนาคตเขาก็บ่ายเบี่ยง ไม่คุยเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนนะคะ คือคบกับเขาแล้วเนี่ย อนาคตมองไม่เห็นนะคะทุกคนคนแบบนี้ก็ไม่ควรจะให้ค่านะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะคบต่อให้เสียเวลานั่นเองค่ะเพราะนั้นถ้าวันนี้นะคะทุกคนคบกับใครก็แล้วแต่ถ้ามี3ข้อนี้บอกเลยค่ะทุกคนว่าไม่ work ในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะทุกคนโค้ชก็ขอให้ทุกคนได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ในแบบที่ทุกคนต้องการนะคะไม่ว่าจะสายไทยสายฝอยังไงยังไงนะคะเราจะต้องใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเลือกคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ